พี่แขคะอยากทำวีซ่ามาเยี่ยมแฟนที่ยุโรปหรือว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแต่ว่ายังไม่เคยเจอกันเลยคุยกันผ่านออนไลน์อย่างเดียวอย่างเงี้ยจะสามารถทำวีซ่าผ่านได้ไหมคะบอกเลยว่าสามารถทำผ่านได้ค่ะแต่ว่าต้องทำตามวิธีดังนี้ค่ะอย่างแรกเลยนะคะถ้ามาครั้งแรกยังไม่เคยเจอกันขอแนะนำว่าให้มาระยะสั้นๆก่อนเช่น15วันหรือว่าไม่เกิน1เดือนนะคะอย่างที่2ทางเรานะคะถึงแม้ว่าฝ่ายเชิญหรือว่าแฟนของเราเนี่ยจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างนะคะแต่เราก็ต้องมีเงินอยู่ในบัญชีด้วยเพราะว่าสถานทูตจะมองว่าเอ้ยเกิดเรามาแล้วเราเกิดมีปัญหากันหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนซื้อตั๋วกลับบ้านหรือว่าดูแลตัวเองแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นควรจะมีเงินแช่อยู่ในบัญชีด้วยยิ่งเยอะยิ่งดีอย่างน้อยก็ 5-6 หมื่นขึ้นถึง 100,000 อัพจะดีมากๆนะคะอย่างที่3เลยคือไม่ควรจะลาออกจากงานก่อนที่จะมาหาแฟนนะคะเพราะส่วนมากคนจะเป็นอย่างนี้เฮ้ยจะไปหาแฟนลาออกจากงานไม่แนะนำนะคะต้องมีใบรับรองการทำงานหรือว่ามีเอกสารการทำงานว่ามีรายได้จากอะไรเพราะเราจะเอาใช้เป็นเงื่อนไขที่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเรามาเยี่ยมแฟนนะเราจะต้องกลับไทยเพราะว่าเราต้องกลับมาทำงานแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีแฟนอยู่ต่างประเทศแล้วอยากจะมาเยี่ยมเขาแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยยังไม่เคยเจอกันเนี่ยสามารถทำผ่านได้ค่ะแขบอกเลยว่าให้มาแค่แป๊บเดียวก่อนนะคะอย่ามาครั้งแรกแล้วมา3เดือนไปเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมก่อนที่จะทำวีซ่าไปเตรียมเรื่องการงานการเงินกันให้ดีนะคะทุกคน